เฝ้าปิ้งปลาทาข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยไป เอางัวไปล่ามเพิ่นอย่าให้แมวมากินเด้อ แมวบ้านเฮามันก็หลาย
ไปโลด ข้อยสิเบิ่งไว้ให้ดอก สวัสดีจ้า ขอเพลงแหน่จ้า
จากไสน้อจ้า
จากชมรมสาวลูกสอง
ฝากให้ไผบ่
ฝากอยู่จ้า หนุ่มเก๊ก แม่อ้อยหวาน แม่ค้าลูกชิ้น ห่มตะกบ แม่นางเขืองเนื้อ แม่นางคนสวย งูสิงดง ไผ่สีทอง สุดท้ายให้ทิดอึ่ง พิเศษ หล่อหล่อหน้าไมค์ พิเศษพิเศษผัวเขา
โอ้สวยเลยตัวนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากให้แม่มะนาวหวานแหน่เด้อจ้า
เท้า ลูกกินเขาไปโรงเรียนไป
แล้วก็ ให้
เอาคือว่าปาก
ป๋า CP
เท้า
แล้วก็ไอ้
เท้าลูกกินเขาไปโรงเรียนไป
ทุกกิ่งทุกสายทุกหมายเลข แล้วก็ฮักผัวเขา
เบิ่งกระโดดโทรศัพท์ให้เว้านำแหน่ฮัลโหล เพลงเผาดีเจมีบ่
มี
เปิดให้แน่เด้อคันมี คันบ่เปิดตาย
โอ้ย่านตาย เอาเชิญมวนเถอะล่ะเผาดีเจ
ให้ได้เด้อจ้า ฮักผัวเขา
ปาดโทเดี๋ยวอีหลีตีผัวเขานี่
ฮ้วยแหม เฒ่านี่แหม วิทยุบ่รู้จักอิหยังเจ้าไปเตะมันเฮ็ดหยัง
เบิดมือเบิดเวียนบ่เฮ็ดหยังโทรขอแตะเพียงปลาไปใช้นั่นน่ะ
ไรอ้อย
ลูกไฟอะน่ะ
พงปากเบอร์
มากินแล้วอีพ่อ
ฮะมากินเด้อเหิง
เกอเลอได้ยินเสียงใช้
เบิดมือเบิดเวียนบ่เฮ็ดหยังโทรขอแตะเพียง
เป้าน้ำดีเจ
ตอนนี้แม่โทรศัพท์อยู่นั่นหมามันเลยกิน
ข่อยบอกให้เบิ่งเจ้าคือบ่เบิ่ง
เจ้าว่าให้เบิ่งแมวแหมบ่ได้ว่าให้เบิ่งหมาแหม
โอ้ย อิหยังมากินก็บ่เบิ่งมันติเดี๋ยวนี้
อีแม่ลูกเอิ้น
เจ้าไปซื้อให้ข่อยใหม่เลย
มึงอยากกำโทรศัพท์ติเหรอฮะ
บ่ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้
เอามา เออโอ้ย ปาโทสู่คู่ตี
ปืนบ่
ถ้าเกิดรุ่นกูตัวมื้อนี่
เบา
ป้าโทษข่อยบ่ยอมเลยเด้นี่ เจ้าบ่ไปซื้อมาให้ข่อยผิดกันคักๆมื้อนี่
พี่กับพี่แต่ตัว
โอ้ย เด็กน้อยมื้อนี้สุมาหัวขวนนี่หยังอยู่นี่
อันมาขวาควรอีพ่อค่ะวิทยุกับโทรศัพท์
ขาวิทยุ เห็นลูกสาวกูบ่
เห็น
อยู่ไสล่ะ
อยู่อัน สาน้ำโทรยะบุญ
อยู่ไสสูพากูเบิ่งกันน่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ไอ้มันกันน่ะ
ขอเพลงหยัง
พาพ่อใหญ่ไปเบิ่งกันน่ะมันอยู่ไส
ให้วอดสถานี
ฮักแฟนเขาจ้า
ขั้นเจ้าบ่จัด
เร็วๆเล่นก็บ่ได้ยิน
จ้า
ยากนำแต่วิทยุยากนำแต่โทรศัพท์
จ้า
เอิ้นไปเฮ็ดหยังก็บ่ไป วิทยุ เฮ็ดหยังนี่มันเป็นนำอันนี้ติ วิทยุเป็นนำโทรศัพท์จะฟาดลงน้ำมึงก็ได้ ตายแต่น้ำวิทยุนี่ละกูเห็นแต่เขาจีบเบ้า นี่แต่มึงน่ะละมาจีบวิทยุนี่